สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้เจอกันกับผมตู่คันที่นะครับ นำเสนออีกคันนะครับ เป็นเจ้า d-max เครื่อง 2.5 Direct Injection ปี 04 นะครับ SLX กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นตัวท็อป SLX กระจกไฟฟ้านะครับ สวยงามเช่นเคยนะครับ คันนี้ราคาเร้าใจแน่นอนนะครับ สวยสดงดงามเครื่อง 2.5 นะครับ Direct Injection ปี 04 นะครับ เป็นตัวท็อปแล้วนะครับผม เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับ สวยงามนะครับ หารถไว้ใช้งานคันนี้อีกคันไม่ผิดหวังนะครับ เครื่อง 2.5 SLX นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ SLX เครื่อง 2.5 Direct ปี 04 นะครับ สวยงามนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ ทางไกลสบายไม่ร้อนไม่ดันนะครับผม สวยงามชัดเจนนะครับ ราคาเร้าใจสุดๆนะครับ ใครหารถใช้งานอยู่แนะนำอีกคันนะครับ เป็นทางเลือกอีกคันนะครับผม สวยงามชัดเจนนะครับ ดูรถที่อำเภอหนองกี่บุรีรัมย์นะครับผม ดูกันชัดๆนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ สวยงามตรงปกนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่ชนไม่คว่ำนะครับ เครื่องดีมากทางไกลสบายไม่ร้อนไม่ดันนะครับ ทางไกลสบายไม่ร้อนไม่ดันขับขี่ smooth นะครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปปี 04 นะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ สวยงามราคาเร้าใจมากๆครับคันนี้ มาดูกันลดราคา 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาทนะครับ ผมสวยงามนะครับ สวยงามคอนโซลสวยพวงมาลัยสวยนะครับ เบาะหุ้มสวยงามนะครับผม แคปห้องผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ สวยงามนะครับผม เครื่อง 2.5 Direct Injection ปี 04 นะครับผมเช่นเคยนะครับ มาตรฐานเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ หม้อน้ำมีเนียมนะฮะ เพจเดิมหมุดเดิมนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับผม เครื่องดีมากนะครับ ฝากระโปรงอาร์คอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม แอร์หนาวเย็นเจี๊ยบนะครับพวงมาลัย power ทางไกลสบายไม่ร้อนไม่ดันนะครับผม ใครหาใช้อยู่เป็นอีกทางเลือกนะครับ ในราคา 169,000 บาทนะครับ เครื่อง 2.5 Direct Injection SLX กระจกไฟฟ้าปี 04 นะครับ ใครหาอยู่รีบมาเลยนะครับ คันนี้ราคา 169,000 บาทนะครับผม สนใจดูรถที่อำเภอหนองกี่บุรีรัมย์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ